ฮัลโหลว่าไงวะ
เออ วันนี้กูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
คืนเมียกูแม่งบอกว่าฝันร้ายกับกูอะ หรือว่าเราแม่ง ควรจะเลิกดีปะวะ กูแม่งเริ่มกลัวกรรมตามทันแล้ววะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องมางมงายเรื่องพวกนี้เลยเว้ย กูรู้ว่ามึงกลัวเว้ย แต่มึงเชื่อกูเหอะเราไม่เป็นไรหรอก อะไรเนี่ย
นี่ฝันไม่ค่อยดีเลยอ่ะ นี่ฝันว่าทีมต้องจากมีไปไกล
ไม่เป็นไรหรอกแค่ฝันร้ายอ่ะไม่คิดมากหรอก นี่จะไปสัมมนาชุดนี้เหรอเนี่ย
นี่ว่าจะไปทำบุญก่อนอ่ะแล้วเอาชุดไปเปลี่ยนแล้ววันนี้ทีมไม่ไปไหนหรอ
ก็เดี๋ยวว่าจะออกไปหางานเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืมโอเคงั้นค่ำๆเจอกันแล้วกันนะ
จ้ะมากินข้าวนะ
จ้ะ โอเค
เตรียมของแล้วอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันตามเวลานัด
ฮัลโหลทีม วันนี้มีสัมมนาเสร็จเร็วน่ะคงกลับก่อนนะ
เชื่อมึงอย่าเรียกชื่อกูดิวะ
ยอมมอบตัวและปล่อยตัวประกันให้กับเรา เราล้อมไว้หมดแล้ว ไม่มีทางหนีมอบตัวซะ
เฮ้ยมึงโดนประกันมาดิ ทำให้มันรู้เว้ยกูนี่เอาจริง เร็วเร็วเร็ว
นี่มานี่ดิยัดได้ มา มานี่ นี่
ทิน
หนี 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 หนี
นีฝันว่าทินต้องจากนีไปไกล
กูแม่งเริ่มกลัวกรรมตามทันแล้วว่ะ
นี่สินะที่เขาเรียกว่าเวรกรรม